กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ค่ะคุณผู้ชมได้ทราบแล้วนะคะว่า Lecithin คืออะไรมีประโยชน์อย่างไรนะคะมดจะซักถามคุณหมอเพิ่มเติมให้อีกค่ะให้คุณผู้ชมเนี่ยเรียกว่ารู้แจ้งไปเลยนะคะคุณหมอคะ
ครับ
Lecithin ค่ะสมมุติว่ามดทานแต่ Lecithin อย่างเดียว
ค่ะ
เพียงพอไหมหรือว่าจริงๆแล้ว Lecithin เนี่ยเขาต้องทำงานควบคู่กับอะไรในร่างกายเราหรือเปล่า
ค่ะ คือสารอาหารที่จะทำให้ร่างกายเรา อ่า สุขภาพดีไม่มีโรคต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันคงไม่
ค่ะ ค่ะ
ไม่สามารถที่จะใช้สารอาหารเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย อ่า อ่า การพัฒนา อ่า กระบวนการให้สารอาหารเพื่อที่จะทำให้เราป้องกันโรคต่างๆได้เนี่ยนะฮะ ก็ อ่า จะต้องมีการเพิ่มเติมในส่วนที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
อืม อืม
เพราะว่าอย่าง สมมุติว่าเราบอกว่า Lecithin เนี่ยช่วยเรื่องของ
ค่ะ
อ่า หลอดเลือดไม่ให้อุดตัน
อืม
นะครับ อ่า ช่วยลดไขมัน
ในตับ
นะฮะ นะฮะ ลดไขมันในหลอดเลือดด้วย ในตับด้วย
อา
อะไรประมาณนี้ ช่วยบำรุงสมองด้วย อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งก็คือว่า ในกระบวนการ อ่า อ่า การเผาผลาญพลังงาน หรือว่าการทานอาหารอะไรของเราก็ตามเนี่ย มันจะเกิดสารอนุมูลอิสระขึ้นจำนวนมากมายในแต่ละวัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งสารอนุมูลอิสระเหล่านี้เนี่ย ก็จะเข้าไปทำปฏิกิริยากับเซลล์ที่มีไขมันโดยเฉพาะนะฮะ โดยเฉพาะอะไรก็ตามที่มีไขมันเยอะ
อืม
เพราะว่าไขมันเนี่ยมันเหมือนสายล่อฟ้า
อืม
มันถูก มันถูกสารอนุมูลอิสระเนี่ยเข้าไปทำปฏิกิริยาได้ง่ายมาก
อืมค่ะ
อ่า สมมติว่าเรามี Lecithin นะครับ อ่า อาจจะยับยั้งหรือสลายไขมันออกจากตับได้ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
อ่า อ่า ลด ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้
อา
อ่า นะครับ อ่า เข้าไปบำรุงสมอง
ค่ะ
อ่า เป็นส่วนประกอบของสมองเพื่อจะให้สมองทำงานได้ดีระดับหนึ่งได้ก็จริงนะ
ค่ะ
แต่ว่าตัว Lecithin เองเนี่ยยังไม่มีคุณสมบัติในการ ยับยั้งหรือต่อต้านอนุมูลอิสระ
อ๋อ
ซึ่งจะเข้าไปทำอันตรายต่อเซลล์ต่างๆได้
เหมือนเราดูแลข้างหนึ่งอยู่แต่เราต้องดูแลอีกข้างด้วยเพราะว่ามันมีอนุมูลอิสระมาเป็นตัวร้ายอีกข้างหนึ่งด้วยถูกไหมคะอ๋อ
ฮะ ใช่ ครับ อย่าง อย่าง พูดในหลอดเลือดก่อนนะครับ
ค่ะ
ในหลอดเลือดเนี่ยมันมี คอเลสเตอรอลชนิดสมมติอย่างชนิดเลวนะครับซึ่งจะต้องไปเกาะตามผนังพอกตามผนังหลอดเลือดเนี่ยนะครับ
ค่ะ อา
Lecithin อาจจะมีส่วนลดระดับไขมันเลวลง
อืม
แต่ว่าไอ้คำว่าลดเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าทำให้มันหมดไป
ลด
มันก็ยังมีอยู่
อา
ไอ้ ตัวไขมันเลวที่ยังมีอยู่เนี่ย ถ้าหากว่า มันถูก จู่โจมด้วย
ค่ะ
อนุมูลอิสระ มันก็จะทำให้ไขมันชนิดเหลวเนี่ยมีความเหนียวมีความสามารถในการเกาะติดกับผนังหลอดเลือดได้เดียวได้ง่ายใช่ครับ
อืม เกิดปัญหาขึ้นมาอีก อืม
โอกาสที่จะมีการตีบตันก็ยังมีมีอยู่นะฮะเราจะเห็นว่าบางคนเนี่ยถึงแม้จะมีระดับไขมันในเลือดต่ำ
ก็ยังมีอยู่อืม ค่ะ
แต่กลับเป็นโรคหลอดเลือดตีบได้
เออ
ก็เพราะว่าถ้าหากว่าคนคนนั้นเนี่ยมีกระบวนการ ต้านอนุมูลอิสระน้อย
ค่ะ
มี การจู่โจมของอนุมูลอิสระเข้าไป ทำให้ ไขมันชนิดเลวเนี่ยมีความสามารถในการเกาะติดกับผนังหลอดเลือดได้ดีมากๆเนี่ยเพราะนั้นก็สามารถที่จะเป็นโรคหลอดเลือดแดงตีบได้โดยง่าย
อืม ก็ยังมีก็ยังได้อยู่เออ
ทีนี้พอมาเป็นตับเนี่ย
ค่ะ
สมมุติว่าตัว Lecithin ซึ่งมีฟอสฟาติดิลโคลีนอยู่ภายในเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ลดการสะสมของไขมันในเซลล์ตับได้ก็จริงแต่ว่า
อืม
มันไม่ทำให้เซลล์ไม่ทำให้ไขมันหมดไปนะครับมันยังมีอยู่
คือมันลดลง แต่มันยังมีอยู
แต่แต่ยังมีอ่ยู่
อาค่ะ
ซึ่งไขมันในตับเนี่ยก็พร้อมที่จะ ถูกทำปฏิกิริยากับอนุมูลอิสระ
ค่ะ
นะครับทำให้เกิดการอักเสบของเซลล์ตับได้
อืม
อันนี้เรามาดูว่าทำไมเราถึงพยายามมองไปที่ตับอย่างมากเพราะว่า
อืม
ปัจจุบันนี้เนี่ย การกินอาหารของคนทั่วไปเนี่ยกินแป้งเยอะ
ค่ะ เออ ใช่หนูชอบมากเลย
นะครับนะฮะ นะฮะ กินน้ำตาลเยอะนะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นไขมันนะครับอ่าพอไขมันมากขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะถูกจู่โจมด้วยอนุมูลอิสระก็มากขึ้นตามไปด้วย
อาค่ะ อืม อืมยิ่งเยอะขึ้นอืม
เรามาดูอุบัติการณ์นะครับคนอ้วนมากขึ้น
ค่ะ
คนอ้วนเนี่ย ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีไขมันพอกตับ
อ้อ
มีเบาหวานมากขึ้นคนเป็นเบาหวานเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีไขมันพอกตับ
เออ
คนกินเหล้า นะครับนะฮะนะ อย่างน้อยเนี่ยนะครับถ้ากินเหล้าเยอะเนี่ยนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
มีไขมันพอกตับ
จะมีไขมันพอกตับ แล้วถ้าเกิด
อ้อ
เป็นเบาหวานด้วยกินเหล้าด้วย
กินเหล้าด้วย อ้วนด้วย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ตายแน่
นะมีไขมันพอกตับ
<chuckles>
ทุกคน
เออค่ะ
นะครับนะฮะดังนั้นเนี่ย เมื่อมีไขมันพอกตับ
ค่ะ
ไขมันก็เป็นตัว ล่อให้อนุมูลอิสระเนี่ยเข้ามาทำปฏิกิริยาเพื่อให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ย
มาทำร้าย อืม
เราถึงได้นำเอา สารต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ที่มีการวิจัย
ค่ะ
นะครับว่ามีประสิทธิภาพก็คือคาโรทีนอยด์จากธรรมชาติห้าชนิด
ค่ะ อา
รวมกับวิตามิน อี
อืม
ซึ่งเขาไปทำอะไร เขาก็จะไปทำหน้าที่ ปกป้อง เซลล์ตับซึ่งมีไขมันพอกอยู่ในระดับหนึ่งเนี่ยถึงแม้จะขจัดไปได้บ้างเนี่ยแต่มันก็คง
ค่ะ อา อา ลดลงจาก Lecithin แล้วยังมีพอกอยู่นิดหน่อย
ก็ยังเหลืออยู่ ใช่ครับ
ส่งแคโรทีนอยด์ ห้า ชนิด กับวิตามินอีเข้าไป
ห้า ถูกครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้กระบวนการ ของอนุมูลอิสระที่เข้าไปทำให้เกิดการอักเสบของเซลล์ตับเนี่ย
ค่ะ
ลดลงอย่างชัดเจน
อื
นะครับทั้งคนที่เป็นไวรัส
ม
บี คนที่กินเหล้าคนที่เป็นเบาหวานคนอ้วนซึ่งมีไขมันพอกตับเหล่านี้เนี่ยก็จะมีความปลอดภัยในจากการที่
ค่ะ ค่ะ อืม
มีโอกาสที่จะเกิดภาวะตับอักเสบซึ่งจะนำไปสู่ การตายของเซลล์ตับพัฒนากลายเป็น
ตับแข็ง
ตับแข็ง
เป็นมะเร็งนะคุณหมอ
พอเป็นตับแข็งก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งตามมาอีกเห็นไหมครับว่าอันนี้
อ๋อ
การการใช้ Lecithin อย่างหนึ่งเนี่ยเหมือนลดได้ แต่ยังอยู่อ่ะของที่ยังเหลืออยู่ล่ะ
อือ ๆ ๆ ๆค่ะ
มันก็ยังเป็นตัวที่จะทำให้เกิดการอักเสบของอวัยวะต่างๆได้ได้อยู่ดี
อื ม
นะฮะทั้งการที่เติม ตัว สารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงเนี่ยนะครับก็คือคาโรทีนอยด์ห้าชนิดนะครับวิตามินอีจากธรรมชาติรวมเข้าไปเนี่ยนะฮะซึ่งก็จะพบมีรายงานว่าการที่
ค่ะ ค่ะ อืม
ใส่คาโรทีนอยด์เข้าไปการที่ใส่วิตามินอีเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
สามารถลดอุบัติการณ์การเกิดการตับอักเสบลงกว่าครึ่ง
โอ้
นะครับนะฮะในคนที่เป็น ไวรัส บี ในคนทานเหล้า
ค่ะ เออ
ในคนเป็นเบาหวาน
ค่ะ
นะครับนั้นเราจะเห็นชัดว่าเราจะได้ประโยชน์มหาศาลเลย
เออ
ในการที่ เสริมตัวสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงเข้าไปใน
ค่ะ
Lecithin ด้วย
จริง ๆแล้วไม่ต้องรอให้ป่วยเป็นเบาหวาน
ครับ
หรือไม่ต้องรอให้ป่วยแบบตับอักเสบก่อน เราก็สามารถทาน Lecithin ได้ถูกไหมคะ?
แน่นอนเพราะว่า แค่เริ่มอ้วน หรือกินอาหารผิดส่วนบางคนไม่อ้วนนะครับ
อืม เออ แต่
แต่มีไขมันพอกตับเยอะเพราะว่ากินแป้งมากไป
ใช่ เออ อืม
นะฮะกินน้ำตาลมากไปก
อืม
ินไขมันอิ่มตัวมากไป
ค่ะ
บางทีไม่อ้วนก็ได้
ค่ะ
นะครับนะแต่สัดส่วนของไขมันเขากินเยอะหรือสัดส่วนของแป้งเขากินมากเกินไปกินแป้งที่ย่อยง่ายเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น
เออ ค่ะ
น้ำตาลในเลือดได้รวดเร็วมันก็เปลี่ยนเป็นไขมันไขมันไม่รู้จะไปไหนมันก็ไปสะสมในเซลล์ในเซลล์ทั่วไปโดยเฉพาะเซลล์ตับ
อืม ที่ตับ
นั่นคือความหมายคือว่าวันนี้เนี่ย มีคนจำนวนมากเลยที่มี ไขมันพอกตับโดยไม่รู้ตัว
จริงคุณหมอ นี่พูดแล้วก็คิดแล้วก็ไป
ครับ
ไป ไปตรวจได้ไหม?
อ่าก็ได้ครับก็ไขมันพอกตับก็
อา
ง่ายๆก็ไปทำอัลตราซาวด์ก็อาจจะพอบอกได้ใช่ไหมครับนะฮะถ้าอยากจะรู้มากกว่านั้นก็อาจจะมีกรรมวิธีอ่าหรือไม่ก็คือมากที่สุดเลยก็คือการ
อ๋อพอเห็นอาค่ะ
เจาะเนื้อตับออกมาตรวจดูเลยดูว่าเปอร์เซ็นต์ของไขมันในตับมันปกติไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือพูดในเรื่องของการวิจัยการวิจัยใช่ครับ
เหรออันนั้นไม่ไม่ทำล่ะเจ็บ การแพทย์อาค่ะ เออ คุณหมอคะ แล้ว Lecithin อย่างที่คุณหมอว่าไปเนี่ยค่ะ มันมีข้อควรระวังไหมคะ หรือว่ามี เขาเรียกว่าอะไร มีเทคนิค ในการรับประทานหรือมีข้อห้ามไหมในการรับประทาน
ก็ ลักษณะมันคล้ายไขมันก็ควรจะต้องรับประทานพร้อมอาหาร
อาค่ะ
นะฮะให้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 มีน้ำดีออกมากระจายตัวในการดูดซึมได้ง่ายขึ้นนะครับอ่านะครับส่วน
อื มค่ะ
ข้ออันตรายอื่นๆเนี่ยมันเป็นสารอาหารที่ที่ปลอดภัยอะครับ
ค่ะ
นะฮะก็ ไม่มีข้อห้ามว่าเอ้ยคนเป็นโรคนี้ห้ามกิน Lecithin อะไรประมาณนี้คือสามารถกินได้อย่างสบายใจ
อืม คนที่เป็นตับ ตับอักเสบอยู่แล้วหรือป่วยอยู่แล้วก็ทานได้
แน่นอน
เออ
ครับไม่บางคนอาจจะกลัวว่าเอ้ยเป็นตับอักเสบอยู่แล้ว ทานลงไปแล้วตับอักเสบมากขึ้นไหมไม่ใช่ครับมันจะไปช่วย
อืม อืม
แต่โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ากระบวนการอักเสบนั้นเนี่ยมีส่วน ซึ่งเกิดจากอนุมูลอิสระด้วยเนี่ย
อา
การที่เรามี Lecithin ที่
ค่ะ
ผสมกับ คาโรทีนอยด์
ค่ะ
แล้วก็วิตามินอีอย่างที่กล่าวเนี่ยนะครับก็จะไปช่วยลด
ค่ะ
การอักเสบของตับลงได้
ค่ะ
ครับ
อยากจะให้คุณหมอบอกคุณผู้ชมหน่อยค่ะ คือคุณผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยตับเนี่ยมันเป็นเรื่องอยู่ข้างในไงคุณหมอ
ฮะ
มองไม่เห็น
ครับ
คนเนี่ยก็เลยไม่ค่อยจะดูแลเขาสักเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่เหมือนรอยเหี่ยวคุณหมอรอยเหี่ยวมันเห็นทุกวันไง
ครับ น่า
มันก็ดูแลรอยเหี่ยวใช่ไหม แต่ตับมันอยู่ข้างใน
<laughs> ฮะ
คุณหมอชวนคุณผู้ชมหน่อยว่า เอ๊ะ เราจะต้องมาดูแล เครื่องในเรายังไงบ้าง
ฮะฮะฮะ
ค่ะ
ครับก็ โรคตับเนี่ย ใน ในประเทศไทยเราเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่ไม่น่ากลัวเท่าโรคหัวใจ
อืม
เท่าโรคมะเร็งอะไรโรคเบาหวานอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็น มันเป็น ทางของโรคเรื้อรังส่วนใหญ่เนี่ยจะนำไปสู่โรคของตับตามมาด้วยได้เยอะมากืมายอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับว่า
อืม อ ม ค่ะ
อ้วน
อืม เบาหวานอืม
ก็มีโอกาสนำไปสู่โรคตับ
ค่ะ
ไขมันพอกตับตับอักเสบ
อืม
นะครับนะโดยที่ไม่มีโรคอย่างอื่นเลยนะครับไขมันพอกตับอย่างเดียวเนี่ยก็นำไปสู่อักเสบกินเหล้าก็นำไปสู่การภาวะตับอักเสบ
ค่ะ ค่ะ
ตับไวรัสบีซึ่งในคนไทยเนี่ยเป็นตั้งหลายล้านคน
อืม
นะครับคนอ้วนในประเทศไทยคนเบาหวานในประเทศไทย
ค่ะ
นะครับนะฮะรวมกันแล้วเนี่ยโอ้โหหลายล้านมากเลย
ค่ะ
นะครับนะซึ่งมีโอกาสที่จะ มีไขมันพอกตับอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราใส่ใจเรื่องของการปกป้องตับการบำรุงตับ
ค่ะ อืม
การทำให้ตับเนี่ย ไม่มีไขมันการที่ทำให้ตับไม่มีการอักเสบเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็เท่ากับเป็นการดูแล สุขภาพเราได้โดยตรงเพราะว่าตับเนี่ยมันเป็นแหล่งสร้างฮอร์โมนสร้างเอนไซม์สร้างอะไรก็ตามสารพัดที่จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยนะครับมีสุขภาพที่ดีกำจัดสารพิษเอ่ยสร้างสารต้านอนุมูลอิสระสารพัดนั้นถ้าตับมีปัญหาเนี่ยอย่างอื่นมีปัญหาตามไปด้วยหมดเลยนะครับ
ค่ะ อืม โอ้ เราเนี่ยแหละมีปัญหา ใช่ไหม
ทั้งร่างกายทุกอย่าง
เราที่ จบชีวิตได้
ใช่ครับ
ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะ ได้รับฟังข้อมูลดีๆแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองรวมทั้งสุขภาพของคุณผู้ชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะ นายแพทย์มั่นอุดมพานิชค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณหมอค
คร สวัสดีครับ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ต้องการติชมรายการหรือว่าติดตามรายการย้อนหลังนะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราหรือว่าที่ Facebook ของเราได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ